ผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ ครั้งที่ สิบสอง รางวัลที่เสนอขอ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมณภาพรคำดี ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดทับหมัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง
ตลอดระยะเวลาของการรับราชการ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ให้แก่นักเรียน ยึดมั่นในหลักจรรยาบรรณของครู มีความวิริยะ อุตสาหะ ทำงานที่ได้รับผิดชอบอย่างเต็มกำลังความสามารถ สมกับที่เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ตามความแตกต่างของผู้เรียน ให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ ทักษะประสบการณ์ ทักษะการแก้ปัญหาตามศักยภาพ และเสริมสร้างคุณลักษณะนิสัยที่ดีงามให้แก่นักเรียนไปพร้อมๆกัน การขับเคลื่อนนวัตกรรม การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดทับหมัน การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้พอเพียงโมเดล ต้นกล้าคนดี ลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง ดำเนินงานภายใต้ แปด ประเด็นยุทธศาสตร์ P Professional Learning Community การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ O Organizing การบริหารจัดการ R Responsibility ความรับผิดชอบต่อหน้าที่และสังคม P Project Based Approach การสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน E Ethics and Moral จริยธรรมและคุณธรรม A Activity การจัดกิจกรรมที่หลากหลาย N Network and Teamwork การสร้างเครือข่ายและการทำงานเป็นทีม G Growth การเติบโตอย่างยั่งยืน จุดมุ่งหมายปลายทางของการดำเนินงาน จี หนึ่ง นักเรียนดี จี สอง ครูดี จี สาม ผู้บริหารดี เอช หนึ่ง โรงเรียนแห่งความสุข เอช สอง ชุมชนแห่งความสุข จากการดำเนินการส่งเสริมการใช้นวัตกรรม การดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดทับหมัน การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้พอเพียงโมเดล ต้นกล้าคนดี ลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง ส่งผลให้มีการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีผลงานประจักษ์จนได้รับรางวัลต่างๆมากมายดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับชาติ สถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษา โรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประเทศ รางวัลระดับเหรียญทองแดง เรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้พอเพียงโมเดล ต้นกล้าคนดี ลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชร ปีที่ หนึ่งถึงสอง
นวัตกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดทับหมัน การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยใช้พอเพียงโมเดล ต้นกล้าคนดี ลูกพระชนกจักรี วิถีพอเพียง ผลสำเร็จ สู่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งนักเรียน ครู ผู้บริหาร โรงเรียน และชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่การพัฒนาผู้เรียนอย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกด้าน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน สวัสดีค่ะ